ไปไหนจะลงลงเหรอขยับตูดเหรอ
พอดีไหม
ขยับตัวเหรอหรือไง
พอดีไหมจะได้ทีเดียว
พอดีพอดีพอดี
ไปเอาโทรศัพท์ผมมั่ง
ต้องเรียกเอามาเลี้ยง standby แล้วเนี่ย
เข้าเลยเข้าเลยก็ได้นะ
ไหวอยู่ไหวอยู่
ดีดีขึ้นยัง
เอ๊ะก็
ไม่ไหวบอกนะ
ต้องโดดนั่นแหละ
ขึ้นจาก
สี่คนดูแล้วครับนะ test test เสียงเลย
นะนะไลฟ์สดในเพจเด้งแล้วเหรอ
นะต้อง test test เสียงนะครับ
test เสียงหนะครับฮัลโหล test ฮัลโหล
ได้
test ครับ
ได้ยินแล้วกดจ้า
นะต้องยินนะ
ถ้าได้ยินก็กดหนึ่งนะครับ นิว นิวเลนโซ
ครับก็ คิดถึงจัง ตรงนี้ใช่ไหม
มาไปดูคอมเมนต์
สามสิบสี่คนดูแล้ว
อ่าเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
เสียดายไม่ได้ไปทำรถ มาไม่เจอนะ
ขอเบอร์น้าเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวน้าดูดูคอมเมนต์ไปด้วย
มากลับมาแล้ว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวน้าดูดูคอมเมนต์
เปลี่ยนใหม่
เดี๋ยว แม่งหล่อจัด ของเก่ายังผ่อนไม่หมดเลย แม่งหล่อจัด
เออ
ของเก่ายังผ่อนไม่หมดเลยแม่งหล่อจัด
เลย ลูกค้าบอกว่าเพิ่งไปทำรถมาเมื่อวันที่แปดไม่เจอนะเขาบอก
อ๋อ ครับ ช่วงนี้อาจจะทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นน้านะครับ พอดีไปรักษาตัวนิดนึงครับ ครับ ช่วงนี้ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นน้านะครับ พอดีไปรักษาตัวนิดนึงครับ แต่ว่าร้านเปิดทุกวัน
ต้องผ่อนเสียงให้
เดี๋ยวเอาเสียงง่าย
อ่าเสียงง่าย
แต่ว่าร้านเปิดทุกวัน
อ่านอ่านคอมเมนต์พอดูคอนเสียงพอ
ๆอ่า ไม่งั้นเสียงมันสะท้อน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง
เดี๋ยวพ่อจะเพิ่งอ่านนะ เหนื่อยเหนื่อย
พี่ปุ้มมาแล้วคิดถึงพ่อ
คิดถึงพ่อ บอกลูกหน่อยคิดถึงปุ้ม
พี่ปุ้ม
คิดถึงคิดถึงลูกสาวป่ะ
โอเค
ปุ้มปุ้ม
แม่แม่แม่จองรถหน่อยแม่ แม่แม่ดูไอเด็กเลนโซ่ดิแม่
มายังอ่ะ
อย่างรักที่สุดรักที่สุด
พอ
แม่เขามายัง
พอบอกที่เบียร์หน้าแม่งบ้านเลย คบได้ป่ะแม่
เนี่ย
เออทำไมมันไม่ขึ้นเป็นลิงก์วะ
นิวไปไกลๆพี่ปุ้มบอก
ไม่กดเข้าไปเลยอ่ะ
ก็แชร์
ไม่ไม่ไปกดแชร์ เข้าไปในเพจเลยอ่ะมันกดได้ไม่ใช่เหรอ
ป๊อปคอร์นมาแล้วสวัสดีครับนะคิดถึงครับ พี่ป๊อปคอร์นสติกเกอร์
กดแชร์
ป๊อปคอร์น
เออ ไม่ห้าเจ็ดโซ่ เออ พี่ไม่รู้เหรอ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวน้าจะพาไปดู หน้าบ้านนะฮะ หน้าร้านหน้าร้าน พาไปดูรถตัวใหม่แล้วก็มีโปรโมชั่นล้อเลนโซ่ด้วยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ใช่
ล้อด้วยยางด้วยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยดโด
มีส่วนลด Profender ด้วย
มีส่วนลดโช้ค Profender ด้วยนะครับ
แจก Nitto รีเซนติก็แจกแปดเส้น Nitto แจกสี่เส้น
แจกยาง Nitto ด้วยนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ ใครดูไลค์กดแชร์นะด้วยนะครับ นานๆมาทีมีของเด็ดแน่นอนพิตตี้ข่าวโบ๊ะเลย
ความดันแทบขึ้น
ความดันขึ้นแล้วพ่อ
ตัวจริงเสียงจริงเหรอ พี่ปุ้มบอกพ่อหล่อ
เจ๊จ่ายค่าข้าวผัดไปยังสามพัน ยังค่ะเดี๋ยวจ่าย
แน่นอนอยู่แล้วแม่
เดี๋ยวค่ารถ งั้นเอาค่ารถมาแปดสิบ เท่าไหร่
เอฟ ซี ภูเก็ตครับนะ
ลูกพ่อเอา
สวัสดีครับ
เอาไปทอนไหมเนี่ย ด้านนี้เลยค่ะ จ่ายเพิ่มพันหนึ่ง ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ให้ดู
โอ้โหรับส่งจากตุรกีเลยเหรอ
อะไรวะถ่ายรูปเหรอ
นิวนิวเลนโซ่
รับชมจากตุรกี
เออ
เอฟ ซี แจ้งไว้ปะ
รับชมจากตุรกี รับชมจากอิสราเอล
เอออยู่ตรงนี้นะ
แล้วก็มีจากอิสราเอล
มีนะครับ เอฟ ซี นะ อิสราเอล เสร็จไป
อ๋อยังดีนะช่วงนี้เขากลับมาเขากลับมาทันช่วงนี้มันมีข่าว
เอฟซีแจ้งแจ้งวัฒนะอืม ใช่ใช่
เออก็กลับมาทันไง ถ้าไม่ทันกูคงไม่ได้แต่งรถเขาหรอก
เอฟ ซี ท่าพระ หมูหมูก็แห้งแล้วครับพ่อพี่ปุ้ม
อ่ะ มาดิมาเป็นเป็นวุ้นเลยเป็นวุ้นเลย
อืม เออ กลับไม่ทันก็
เนี่ยดูคันนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยจะเอามาโหลดด้วยเนี่ย โคตรเท่เลยลูกโอ้โห
เซลนิด ก็มา เอฟ ซี นครพนมครับ พี่นิวอยู่ข้างๆพี่นิว มีคนถามหา
ไหนอะ
ไง ไปหากินไปหาเบียร์ฟรีกินก่อนนะพ่อ พี่ปุ้มแกจะไปหาเบียร์กินฟรีแล้ว
มาเลยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เก่งการยางนครศรีธรรมราชลูกพี่คิดถึง
สวัสดีเก่ง คิดถึงน้องเสมอ อาร์ สามห้า รอน้าหน่อยนะเดี๋ยวน้าออกมาเดี๋ยวน้าจะออก อาร์ สามหก ตัวใหม่
อ้าว อยากเอา รอเลยอ่ะเดี๋ยวเอาไปขับไปยันนู่นอ่ะนครเลย
ขับไป meeting นครเลยนะ
เออขับไป meeting เลยเอาแบบว่าสองสิง เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวเก่งกันยางพานิวนั่ง อาร์ สามห้า นะฮะ
เออ
คิดถึงนะครับหายไปไวนะคะ
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี ขอนแก่นคิดถึงนะครับ เก่งการยางได้ครับบอส พร้อมครับ
พร้อมพร้อม ติดเครื่องแล้ว
นิวนิวกลับไปจะดูพ่อพี่ปุ้มบอก
วันนี้เอาล้อเลนโซ่ตัวใหม่มาจัดโปรเว้ย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใจไม่ถึงเลยจริงๆมันต้องแจกฟรีไปเลยเนาะ
สวัสดีครับพี่หนุ่ย พี่หนุ่ย หนุ่ยเมโท
พี่หนุ่ยสวัสดีครับพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยอยู่ไกลไหม พี่หนุ่ยอยู่ไกลเว้ย
อยู่ เมโทร
ไม่
ตอนนี้เหรอ
พี่หนุ่ยมากินเบียร์มาเลยผมรออยู่ แต่ผมไม่กินนะ หยุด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 
คิดถึงพี่หนุ่ยบอกคิดถึงครับนะ
สวัสดีพี่หนุ่ยพี่เจี๊ยบอีซูซุเมโทรด้วยนะครับ
เซลนิดบอกคิดถึงครับบอส
เอา ลูกพี่
อืม หายไวๆนะครับนะ
ผู้จัดการนิกครับผู้จัดการนิก
เป็นหัวหน้าแล้วทุกวันเนี้ย
อ่าเป็นผู้จัดการแล้ว
เป็นหัวหน้าหัวหน้า
อีซูซุอึ้งวันไตสาขาศรีนครินทร์
ใช่ครับ
แต่งที่ร้านกมลการยางลูกคันครับ ไปได้เลยครับอ่า
พี่สายพี่สายบอกคิดถึงนะค่ะ
พี่สายอีซูซุเมโท
ครับผม
พี่สายพี่หนุ่ยพี่เจี๊ยบ ของจริงครับของจริง
พี่เจี๊ยบบอกเดี๋ยวส่งพี่หนุ่ยไปชนแก้วด้วยนะคะ ทันไหม
<laughs> มาเลยชนแต่แก้วนะ
<laughs> ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำแค่ได้กินน้ำไปด้วยนี่สงสัย ได้เข้าไปอีกรอบนึงอ่ะ
<laughs> พี่นิดบอกคิดถึง เอฟ ซี บอกหายไวๆนะครับ ไลน์นะคนดูเยอะกว่าไลน์รถอีกโอ้โห
จะออกไหมไหมหรือเอาไว้แค่นี้ติดต่อคนไหมนี้ด้วย
ไม่รู้แล้วแต่นะ น่าจะพาไปดูรถอยู่ไหมเหรอ ออกไปไหมนะหรือว่าอยู่
เดี๋ยวจะพาหนึ่งนะนะจะพาไปดูรถนะครับหน้าตัวใหม่
เอา
โอ้
เลยไหมหรือยังไง
ใจถึงโอ้ยถึงได้ละ
ไม่มันต้อง
ใจถึงหน้าดูเลย
ฮะ
รู้ไปนี้
อย่าเพิ่งนี้ เดี๋ยวชัก เดี๋ยวชัก เบนเทนเอาวางโทรศัพท์มาเลย
นี่ ไม่ได้ขายได้นะ
ไลฟ์สดอยู่
ขายได้
เอามา
โอ้โหเล่นเพลินเลย
<laughs> ต้องใส่กล่องแล้วน่ะ
จะถ่าย
ชัดเจนตัวนึง
อ้าวคนนี้ใครเนี่ย ที่กมลการยาง ชื่อสแตม
เป็นใครเนี่ยถ่ายเป็นมัน
ว่าไงลูกสาวกับป๊าป๊า อยู่ป่ะสแตมป์อยู่ป่ะ สามร้อยละ
สามร้อยคนดูแล้ว
เข้ามาสามร้อย
ไม่ต้องนอนกันละคืนนี้รับโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์มา
สิบสายแล้ว
จะ
จะออกไปปะ
ออกเลยไหม
ออกเปล่า
ไปเลยป่ะ
โอเค
ออกไหม
โอเค ออก
โอเคต้องเรียกพี่บอมเนี่ย
เอามาบอมจันไป
เอาพี่บอมอยู่เนี่ย
ความเจ็บลึกเลยนะ
รองเท้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รักขายแล้ว
ใส่เลยรองเท้าหนู
เอฟ ซี นักกมล ไม่เจอหน้านาน
อย่าดมอย่าลงอย่ามองเดียวนะเว้ย
ก็
จะดมไหมดม
ครับช่วงนี้ อาจะรักษาตัวอยู่พักหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่ร้านมาได้เลยครับ พนักงาน ทุกคนอยู่ร้าน ช่างยงช่างใหญ่ทุกคน พร้อมจบ
มีวาล์วซีด้วยนะตอนเนี้ย
ตอนนี้มีวาล์วซีด้วย
ครับผม
สายหูบ
เดี๋ยวมีแปลงห้ายี่สี่ด้วย
ซีน้ากมลจากทีมกายภาพ
เออ
อะ
น้ากมลจากทีมกายภาพของโรงพยาบาล
ทีมกายภาพ
สาวๆเข้ามาดูสาวๆเข้ามาดูนะ พยาบาลเข้ามาดู
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
กลับไปโดนแน่
ผู้จัดการเล็ก
ร่างกายเยอะ
สวัสดีครับนะ ผู้จัดการเล็ก
ผู้จัดการเล็ก
ครับผม
สวัสดีลูกพี่ คิดถึงคิดถึง
พี่เจี๊ยบเมโทรเข้ามาตามมา
โค้ชพร้อมลงสนามลุยแล้วพี่เจี๊ยบบอก โค้ชใหญ่
ผู้จัดการเล็กถามว่าสบายดีนะครับ
สบายดีครับผู้จัดการเล็ก มิวเอ็กแม่งหล่อหล่อจัดตัวใหม่
เยอะกว่าเราถ่ายคลิปนี้
ธรรมดา เฮ้ยเด็กไอดอล
อืม
ไปเลยไหม
ไปเลยไหมครับนะ
เดี๋ยวพักพักเติมน้ำก่อน
เติมน้ำก่อนนะพอแห้งแล้ว
โอเค
หลอดหลอดไปหลอด
เติมน้ำนะไม่ได้เติมเบียร์นะ
ไม่เอาเบียร์เฮียกระดกได้
จริงนะ
แต่ให้เอ็นบอกมันไปนิดนึง
เออ
บอก
หลอดอยู่ไหน
เองไม่ได้บอกเนี้ยเขาต้องดูรถเอง
มามา
ต้องต้องเย็น
พ่อเขาค่อยกระดกนะ
มันเอ็นไม่ได้
เดี๋ยวพ่อกินน้ำก่อนแป๊บนึงนะครับ
มันสุดแล้ว
สุดแล้ว
มันต้องขึ้นบนรถ
เออมันถึงจะมันถึงจะแบบนอนอ่ะ
ผู้จัดการเล็กบอกเดี๋ยวมาได้มาไลฟ์สดด้วยกัน
คอยประคองประคองหน้านะ
นะ
ไม่แต่
คิดถึงลูกพี่
เองมันต้องปิด
ไม่ได้ทำคลิปกันนานเลย
พักให้หายก่อนเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวออกมาเที่ยวนี้สมบูรณ์ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยเนี่ย
ยืนให้ดูก่อน
ต้อง รอบหน้าต้องวิ่งเลยใช่ไหมนะ
ทำคลิปไปด้วย วิดพื้นไปด้วยเที่ยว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 หน้าเนี่ย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เดี๋ยว
ของแท้
เดี๋ยวกลับเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยววิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปหา กายภาพหน่อยไม่ไม่ไม่ใช่รถละ
เพราะเดี๋ยวเข้าไปข้างนอกเดี๋ยวยาว
อ้าวป๊อปคอร์น
ลงไลน์ก็ได้
โอ้ยลูกชายฉันมา ไม่ต้องถอดลูกไม่ต้องถอดไม่ต้องถอด
สวัสดีครับก่อน
ขอบคุณนะคะ ลุงมนจะไม่ได้หรอ
ลุงมนจำหลานได้ไหม
ลุงมนเวอร์ชันใหม่
ไอคนนี้ดื้อเยอะไอคนนี้ไอคนนี้ดื้อ
ได้คนนี้ดื้อแต่นี่ดื้อกว่านะคะ
ไอ้นู้นดื้อกว่าอีกนะ
ไอ้นั่นดื้อกว่าอีก
จิ๊บหายละ
โอ้ยอึดอัด มามา ออกได้ใช่ไหม
อะไรก็ได้ ไปให้น้ำพาไปดู สองพันยี่สิบสี่
ไป
โอเค
เอาเอารองเท้าเอารองเท้า
เดี๋ยว
พี่บอลมีคนมาลงทะเบียนแล้วได้เสื้อสติกเกอร์แก้วถ่ายรูปเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอานะไลฟ์สดก่อน
เดี๋ยวน้าพาไปดูสองที่นะครับ
ขอบหน้าผมจัดการให้
เอาดีๆนะเว้ยเฮียเว้ยหงายท้อง
เนี่ยเราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะเติมเงิน
ลูกโปรเฟนเดอร์เรียบร้อย
ขอให้หน่อย
ยกโต๊ะนี่ออกนี่ดีกว่า
ยกไงเขาจับไปแล้ว ออกนี้ดีกว่าขอพื้นที่หน่อย
ขอถ่ายรูปหน่อย
มีกระมวลการยางว่างมาเลยครับตอนนี้น้าอยู่ เราอย่าปา
ระวังนะระวัง โอเคได้ไป
น้าพาไปดูพิตตี้ น้าพาไปดูพิตตี้หน่อย ขอขอโทษครับพี่
เสื้อตัวใหม่รุ่นใหม่อะ
ใช่
ตัวใหม่ครับ
แน่นอนได้เสื้อรุ่นใหม่ด้วย สวยสวย สวัสดีครับ สวัสดีไทยแลนด์ อันนี้อันนี้รุ่น
จ้าเดี๋ยวมาดูมาดูแต่งหล่อวันนี้นะครับน้ากมลทำอะไรให้เราบ้างเนาะใหม่ๆเลยสวยๆเลย เดี๋ยว อ่าโอเคสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็นตัว สองพันยี่สิบสี่
สองพัน สองพันยี่สิบสี่นะใหม่ล่าสุด
ก็ยังก็ก็ยังมีสีเทาแลมโบ
สีเทาแลมโบ
ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูง
เป็นตัวเตี้ยครับ
เป็นตัวเตี้ย
นะนะเหมือนก่อนตอนเนี้ยจิตใจว้าวุ่น ขาว
น้าบอก ใช่
ใช่
นี่เลย
นะเป็นไงมั่งรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวน้าจะบอกนะว่า สองพันยี่สิบสี่ มีมีเปลี่ยนอะไรไปบ้าง
จ้า
ครับ
เอามา
อ่ะอ่ะลองดูหน่อยดู มั่ง
มีอะไรมีเปลี่ยนกระจัง
กระจังกระจังหน้าไฟหน้านะครับแล้วก็
กระจังหน้าไฟหน้า
นี่ ด้านด้านหน้าทั้งหมดเลยไฟตัดหมอกเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อ๋อ
ชุดฝากระโปรงใหม่ด้วย
รวมถึง ชุดฝากระโปรงใหม่
ฝากระโปรงใหม่
ใช่นะครับ
ถ้าใส่ฝา
ถ้าใส่ฝา
KM จะหล่อกว่านี้นะ
หลอกวันนี้
ตรงเอป่ะนะ
ทรงเอ
ตรง
สอง
ตรงเอง นะ
ใส่
ใครสนใจนะร้าน
ถูกต้อง
อันนี้จากไหนครับเนี่ยอันนี้
นะครับ อีซูซุอึ้งวันไต่สาขาท่าพระ
ท่าพระ
ท่าพระ
น้องฝ้ายน้องฝ้ายก็มาแต่งที่นี่เหมือนกัน
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งตัวนี้หนึ่ง หนึ่งเก้า
หนึ่งจุดเก้า
ตัวนี้หนึ่งจุดค่ะ แต่สีพิเศษ
พร้อมแต่งแบบนี้
พร้อมแต่งแบบนี้
กำเมือนมาเจ็ดหมื่นสามพัน
เจ็ดแสนกว่า
ฮะ
เจ็ดแสนกว่า
ราคาตัว